วันนี้นะคะป้าได้ตัดท่อนพันธุ์ของไม้มงคล อย่างเช่น อันนี้พญาเสือโคร่งค่ะ เป็นตระกูลของอโกนิมานะคะ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ค่ะ เสน่ห์จันทร์ที่จะเป็นแบบไหนเดี๋ยวป้าพาไปดู นี่ค่ะ เสน่ห์จันทร์แบบนี้เราสามารถตัดเป็นท่อนๆ เอาไปเพาะชำได้นะคะ ถ้าเขายืดยาวจนเกินไปนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขาโตแล้วพอที่จะขยายพันธุ์ได้เราก็ขยายพันธุ์ไปเลยค่ะ แต่ต้นสวยมากเลยนะคะ ต้นนี้สวยสวยค่ะ ต้นเสน่ห์จันทร์ เสน่ห์จันทร์แดงค่ะ นี่เดี๋ยวป้าจะพาไปดูเสน่ห์จันทร์ขาว แต่เสน่ห์จันทร์ขาวเขาบอกเลยว่าดูแลยากมาก โตยากโตช้าค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวนะคะ ต้นนี้ ต้นนี้นะคะ เสน่ห์จันทร์ขาว แล้ววันนี้ป้าจะเอามาเพาะแบบง่ายๆ เพราะว่าเวลาเพาะเราไม่มี เราก็จะมาใช้กระถางกระถางนี่แหละค่ะ มาเพาะเอาไว้นะคะ วางไว้เฉยๆนี่แหละค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นผักชีใบยาวนะคะ ที่ป้าใช้ใบไปแล้วเนาะ นี่ค่ะ ป้าใช้ใบไปแล้ว ป้าก็จะมาปลูกเอาไว้ประมาณสองอาทิตย์เราก็แยกทานนะคะ ปลูกอย่างนี้ก่อน <coughs> อันนี้หน้านี้หน้าฝนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ ส่วนตัวป้าเองป้าก็จะพยายามทานน้ำอุ่นตอนเช้าๆเนาะ ตื่นขึ้นมาก็ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทานน้ำเปล่าก่อน น้ำอุ่นๆก็จะดีนะคะ เพราะทั้งคืนแปดชั่วโมงเราไม่ได้ทานน้ำไม่ได้อะไรตกถึงท้องเราพักผ่อนนะคะ ร่างกายแล้วตื่นเช้ามาอันดับแรกเลยเราก็ต้องดื่มน้ำนะคะ เสร็จแล้วป้าก็นี่แหละได้ต้นเสน่ห์จันทร์นี่ป้าก็จะทำท่อนให้เขาอ่ายางแห้งก่อนแล้วป้าก็จะมาวางตรงนี้ค่ะ วางตรงนี้นะคะ อยู่ในที่ร่มๆนี่ค่ะ วางเรีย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 งแบบนี้เลยค่ะ แต่เขาจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ที่เขาจะงอกให้เราได้ สักพักหนึ่งค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งได้ ก็เขาจะค่อยๆงอก ค่อยๆงอกออกจากตา ออกมาให้เราได้ขยายพันธุ์นะคะ ส่วนตัวนี้ผักชีใบยาวเนี่ยสองอาทิตย์เราก็ได้ทานแล้วค่ะ เพราะเราเอารากมาปลูกเนาะ ส่วนพญาเสือโคร่งเราก็จะไปวางข้างๆตรงนี้เลยค่ะ พอเขางอกเราก็ขยายพันธุ์นะคะนี่ป้าก็จะมาเทฮัลโหลพี่น้อยนะคะ นี่วางตรงนี้เลย นี่วางตรงนี้เลยค่ะ ทักทายเพื่อนๆ เราทำคลิปไปด้วยเราก็ทักทายเพื่อนๆได้ด้วยนะ ป้าก็จะมาวางไว้แบบนี้แหละค่ะ ตรงนี้เป็นต้นอะไร <laughs> ป้า ขอโทษต้นนี้เป็นมะระขี้นก เมื่อวานได้ปลูกเอาไว้ วันนี้เทไปโดน แต่ไม่ตายนะคะ มะระขี้นกเนี่ยเขาอึดเขาอดทนเก่ง ทีนี้วางไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรเลยค่ะ งอกได้สบายมาก เดี๋ยวป้าจะไปเอาน้ำมารด นี่ค่ะ น้ำก็คือน้ำซาวข้าวนั่นเองนะคะ ป้าก็จะมาราดลงไปเลย อืม อืม ราดรดไปอย่างนี้ ต้นนี้ก็คือต้นกะเพราแล้วก็ มะระขี้นกนะคะ วางไปง่ายๆแบบนี้แหละค่ะ พอเขางอกเราก็ขย ย้ายออกไปปลูกในกระถางได้เลยนะคะ ป้าก็จะปลูกแบบนี้แหละ ง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา เราทำแบบไหนก็ได้ที่เราจะต่อยอดได้นะคะ ตัวนี้นี่ป้าปลูกหอมเมื่อวานนี้ แตกออกแล้วค่ะ จะพามาดู นี่ไงคะ มือก็เลอะๆหน่อยเนาะ นี่ไงคะ นี่ นี่ไง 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 แตกแล้ว นี่ไง อันนี้กระเทียมจะทำเอาไว้ทานใบนะคะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพื่อที่เราจะได้บริโภคเองนะคะ แบบนี้ไปทดลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ป้าทำแบบง่ายๆ สำหรับคนไม่มีเวลาหรือทำงานประจำเราก็สามารถทำได้ในสิ่งที่เราชอบได้วันละนิดวันละหน่อยก็ถือว่าเราได้ เดินหน้านะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยให้กำลังใจป้า แล้วก็ ขอให้ไปไหนมาไหนมีแต่ความ ปลอดภัย มีแต่ความสุขความสบายใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ